อ่าครับสวัสดีครับอ่าสำหรับพี่น้องมือใหม่นะครับมาดูกันนะครับ อ่าหรือว่าพ่อบ้านในบ้านก็ได้นะครับอ่าจะเปลี่ยนมอเตอร์นะครับ อันนี้เครื่องซักผ้าซัมซุงสิบสี่กิโลนะครับ เจ้าของเขาอ่ามาให้ทำการดัดแปลงมอเตอร์นะครับ อ่าซึ่งปกติอ่าเจ้าของจะทำเองนะครับ ไปหาซื้อมอเตอร์แล้ว อ่า มือสองที่ไหนก็ไม่มีนะครับ อ่าเจ้าของเลยได้มอเตอร์ อ่ามอเตอร์ซักมานะครับ ตัวนี้นะครับได้มอเตอร์ซักมานะครับ อ่าทีนี้ก็ <coughs> อ่ามา อ่าปรึกษาผมนะครับว่าจะดัดแปลงได้หรือเปล่านะครับอ่าถ้าได้ก็จะให้ผมอ่าทำนะครับ ทีนี้ผมก็เลยอ่ารับปากว่าจะทำให้นะครับ อ่า <coughs> อ่าตัวนี้ก็ อ่าเจ้าของเขาหามาเองนะครับมอเตอร์ซักแต่เป็นของซัมซุงเหมือนกันนะครับ แต่เป็นของตัวซักรู้สึกมันจะหนาจะใหญ่กว่านะครับ หนาขึ้นไป อ่าทีนี้ เขามาจ้างให้ผมมาดัดแปลงนะครับ อ่า ผมก็เลยจะดัดแปลง ทีนี้ไอ้แกนเข้ามา <laughs> นะครับ แกนมันจะเล็กประมาณนี้นะครับอ่ามอเตอร์ซักนะครับ อ่า มันยาวขึ้นมาหน่อยหนึ่งนะครับ อ่า เพราะว่าไอ้ตัวทดหรือมูเล่ของเก่าของมันใส่ไม่ได้นะครับ อ่า ผมก็เลย ไปหาตัวทดหรือว่าอ่ามูเล่ตัวนี้ครับ มาใส่แทนเนื่องจากว่ามันอ่า รูของมันได้กับอ่าแกนถังพอดีนะครับ อ่าทีนี้แกนมันยาว ผมก็เลยตัดอ่าแกนมันออกมาประมาณนี้ครับ อ่าจากนั้นก็เจียตรงปลายของมันให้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 เป็นรอยบากแบบนี้ อ่าแล้วก็เราก็ใส่ให้มันตรงร่องนะครับ พอตรงร่องดีแล้วปุ๊บเราก็เอาเข้าเสียบ อ่าลองหมุนดูแบบนี้ก็เออโอเค ไม่แกว่งนะครับ ทีนี้ถ้าเราอยากรู้ว่ามันแกว่งหรือเปล่าเราก็ดูตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงรูมันนะครับ ถ้ารูมันแกว่งไปแกว่งมาเนี่ยแสดงว่ามันจะทำให้ถังแกว่งไปแกว่งมาได้นะครับ <coughs> เราต้องสังเกตดูตัวนี้ให้ดีนะครับ ใส่ตัวนี้ลงกับแกนให้ให้มันตรงร่องของมัน อันนี้ไปซื้อมาใหม่นะครับนะครับ ตัวละร้อย <laughs> นะครับ ตัวทดตัวนี้ครับ อ่า เจ้าของเขาเอามาให้ผมทำเหมือนกันนะครับ อ่าทีนี้ อ่าผมก็อ่า <coughs> หลังจากที่ดัดแปลงมอเตอร์เรียบร้อยแล้วนะครับ อ่ามอเตอร์ไม่ได้มีอะไรครับ มอเตอร์เขาดีอยู่ อ่าคือเพียงแต่มาดัดแปลงตัวนี้แหละครับ ตัดแกนออกแล้วก็ใส่ตัวทด หรือใส่ตัวมูเล่ของมันครับ อ่าให้มันได้ขนาดของมันพอดีนะครับ ไม่สูงไม่ต่ำนะครับ ให้มันได้ขนาดพอดีนะครับ อ่าที่ <coughs> อ่าแต่มอเตอร์เนี่ยอ่าหลังจากที่ก่อนที่เอามานะครับ ได้ทดสอบเรียบร้อยแล้วครับ อ่าตอนแรกเจ้าของเขาจะทำเองนะครับอ่า <coughs> อ่าคิดไปคิดมามันยากเขาเลยมาจ้างผมทำอ่าตอนนี้ผมก็จะรับจ้างทำแล้วนะครับ อ่าหลังจากที่อ่าได้ต่ออ่าทำให้ระบบมันลงตัวดีแล้วนะครับเพราะแกนก็เอาลองแล้วนะครับ แกนของมันก็ลองเสียบดูแล้วโอเคนะครับ ทีนี้เราจะไปทดสอบดูนะครับกับ <coughs> ระบบของมันนะครับ ดูว่ามันจะไหวหรือเปล่าครับเผื่อที่จะได้เป็นแนวทางให้กับพี่น้องมือใหม่ด้วยนะครับ เผื่อที่จะอ่าไปเจออาการเอ้ยหามอเตอร์ไม่ได้เลยนะครับอ่า <coughs> เนี่ยครับ อ่าตัวนี้ครับ อ่าเหลืออ่ามอเตอร์ซักเขาดีอยู่ แต่ไอตัวนี้เสียนะครับตัวตัวนี้เสียรู้สึกว่าจะมี น้ำหยดลงใส่หรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับเนี่ยครับ อ่าแต่ผมมาดูแล้วข้างบนไม่มีรอยน้ำนะครับ ทีนี้ผมก็จะมาดัดแปลงแล้วครับ ดัดแปลงเป็นยังไงมายังไง เดี๋ยวพี่น้องมือใหม่ก็จะได้ดูว่าเอ่อ <coughs> ทำแบบนี้ได้หรือเปล่ายังไงนะครับ อ่า ตอนนี้ก็ อ่าวางอยู่โน่นนะครับ เดี๋ยวเราเอามาใส่กันเลยนะครับ เอามาวางตำแหน่งของมันให้ดีเลยนะครับ อ่าเห็นชัดไหมครับ อ่าเนี่ยครับ วางตำแหน่งให้ดีนะครับ อ่าทีนี้อ่า น็อตมันนะครับ อ่าน็อตของมันนะครับ เราจะต้องเอายางในรถนะครับ อ่าเสียบเข้าไปด้วยนะครับ เพื่อที่จะเป็นการยึดกันไว้ให้แน่นนะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาขันน็อตกันเลยนะครับ อ่าใส่น็อตทุกครั้งนะครับอ่าเพื่อป้องกันให้มันหลุดไหลออกมานะครับ เราจะต้องมียางเอายางในรถมอเตอร์ไซค์ก็ได้ครับเนี่ยครับ มาลองมันจะได้กระชับและก็แน่นนะครับเนี่ย <coughs> อ่าครับนี่เราใส่ใส่ ใส่มันไอตัวนี้ดีแล้วนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราจะไป อ่าผมจะต่อสายคาปานะครับ ผมจะใช้อ่าคาปาตัวเดิมของเขานั่นแหละครับอ่าประมาณรู้สึกว่าจะเจ็ดไมโครนะครับรุ่นนี้ครับอ่าไปบังคับตัวนี้ดูว่ามันไหวหรือเปล่า ถ้ามันไหวก็โอเค ถ้ามันไม่ไหวเราก็จะเพิ่มคาปา <coughs> ให้เป็นตัวปั่นซักของมันเลยนะครับ นี่นะครับไฟ อ่าไฟแล้วก็เอาเข้าไฟนะครับเอาเพราะว่าอ่าซัมซุงเขาจะเป็น อ่าไฟเส้นสีขาวนะครับ อ่าต่อแบบนี้ไว้ก่อนนะครับ จะได้ทดสอบดูว่า มันจะพาถังอะครับ หมุนได้ดีหรือเปล่านะครับ อ่าคาปาตัวผมก็จะใช้ไอตัว อ่าเจ็ดไมโครครับเนี่ยเอาของของของเดิมเขาเลยนะครับ อ่าตัวซักสิบสองกิโลเออสิบสองไมโคร ไอตัวปั่นแห้งเจ็ดไมโครนะครับ อ่าทีนี้ผมก็จะเอามาใส่ตัวปั่นซักนี่แหละครับ เดี๋ยวเราก็ต่อไปตามปกตินะครับ อ่าตามสายของเขาเลยนะครับอ่า อ่า น้ำเงินแดงนะครับ อ่าไอตัวแดงอ่าเส้นแดงนี่ก็จะวิ่งตรงจากคาปาก็วิ่งตรงเข้ามาหามอเตอร์เลยอย่างเดียวนะครับ อ่าส่วนน้ำเงินเนี่ยครับอ่ามันวิ่งตรงมาหามอเตอร์จากนั้นมันมันก็จะแยกขึ้นไปหาอ่าลานปั่นด้านบนนะครับหรือบางรุ่นก็จะเข้าสวิตช์เลยก็ได้นะครับก็สีน้ำเงินนี่นะครับ อ่านี่ครับ อ่าแดงน้ำเงินแดงจะวิ่งตรงจากนี่ไปเลยเข้าหามอเตอร์ครับ อ่าส่วนน้ำเงินนี่ก็วิ่งเข้าหามอเตอร์แล้วก็แยกขึ้นไปหาอ่าลานปั่นด้านบนนะครับเอาจำได้แล้วนะครับ อาทีนี้เราต่อดูว่ามันจะมันจะไปไหวหรือเปล่าประมาณนี้ครับ <coughs> เดี๋ยวเราเอาถังมันมาใส่ดูก่อน เนี่ยครับมันก็ใหญ่พอสมควร <laughs> มันเท่าๆกันแหละครับเพราะว่ามันหนา <coughs> อันนี้เป็นตัวซักครับอันนี้ก็เป็นตัวซักนะครับเรามาดัดแปลงได้นะครับอันนี้เขาจ้างให้ทำว่าทำได้หรือเปล่านะครับอ่าผมก็จะมาทำให้ดูนะครับว่ามันได้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเราจะเอาถังเขาใส่ดูนะครับ เพราะถังมันก็ใหญ่พอสมควรนะครับ เอานี่แหละครับดูว่ามันจะไหวหรือเปล่าถ้ามันไม่ไหวยังไงนะครับ <coughs> มันจะร้องนะครับมันจะคลางเสียงมอเตอร์แงดแงดแต่ถ้ามันไปไหวนะครับอ่ามันก็โอเคนะครับสำหรับพี่น้องที่ <coughs> อ่า อ่าสอบถามเขาว่ามันมันไปได้หรือเปล่าประมาณนี้ครับ อ่าคาปาอ่อนหรือเปล่าประมาณนี้นะครับแต่ว่า เราก็อยู่ที่ว่ามันแรงดีหรือเปล่านั่นเองครับ <coughs> เอาเห็นชัดไหมครับ อ่าเดี๋ยวผมจะปั่นให้ดู <laughs> ตอนนี้ต่อสายไฟให้เข้าเรียบร้อยนะครับนะครับ เราไปลองปั่นกันดูเลยนะครับ อ้าวเนี่ยครับ อันนี้ผมเอาค่ามือห้าร้อยเองนะครับเนี่ย เอาเอาค่าวิชาว่างั้นเถอะครับ <laughs> อ่า ปั่นแรงนะครับเนี่ย อันนี้ผมก็ใช้คาปา อ่าคาปาเจ็ดไมโครอ่าของเขาปกติแหละครับ อ่าปกติมันจะใช้ ไอตัว ปั่นแห้งนะครับ ตัวนี้ครับเจ็ดไมโคร แต่ผมเอามาบังคับให้ มันทำงานกับไอตัว ปั่นซักนะครับ สิบสองไมโครมันไปได้ ถ้ามันไปได้แบบนี้นะครับ ไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้นะครับสำหรับคาปานะครับ อ่าคาปาที่อ่า อันเดิมมันน้อยกว่านะครับ เราต้องทดลองดูก่อนว่ามันไปไหวหรือเปล่า ถ้ามันไปไหวแบบนี้ได้ก็โอเคครับเนี่ยครับ อันนี้ไปได้นะครับ แรงด้วยนะครับ เนี่ย อ่ายกเว้นว่ามันไปไม่ได้คาปามันอ่อนเกินไปเนี่ยครับ เราถึงจะอ่าเปลี่ยนเปลี่ยนคาปานะครับ แต่ถ้ามันไปได้แบบนี้นะ อ่าสบายมากเลยหายห่วงเลยนะครับ อ่าลองลองทำกันดูนะครับ อันนี้ผมก็รับจ้างทำนะครับ เพราะว่า อ่าเจ้าของเขาหามาเองหมดเลยนะครับ ตอนแรกเขาก็จะทำเองเลยแหละครับ อ่าเอาไปเอามาปรากฏว่า อ่ามันไม่ได้มอเตอร์ปั่นแห้งได้มอเตอร์ซักมา อ่ามันก็เลย ทำไม่ได้นะครับ ก็เลยมาจ้างผมทำไอ้ตัวนี้เราดูเหมือนกับว่ามันช้านะครับ มันไม่ช้า มันหมุนเร็วนะครับเนี่ยครับไอ้ตัวทดเนี่ยครับ อันนี้หมดลานมันแล้วครับ อ่าไอ้พวกยางพวกนี้นะครับ อ่ายางรองขามอเตอร์พวกนี้นะครับ เราจะต้องมียางนะครับ เราจะต้องมียางมารองน็อตอีกทีให้ให้มันยึดนะครับ ให้มันยึดแน่นนะครับ อ่า ถ้าเรามีแต่อ่าเหล็กพวกนี้ครับกับเหล็กนะครับ มันสามารถที่จะอ่าคลายตัวออกได้ทำให้หลุดหลุดได้ แต่ถ้ามียางรองเข้าไปปุ๊บเนี่ยมันแน่นปึ๊กเลยนะครับ มันมันหลุดยากเหมือนกันเถอะมันมันมันดันกันไว้ตรงนั้นนะครับ อ่าเหมือนบางอย่างเขาก็ใช้สปริงดัน อ่าเพื่อที่จะไม่ให้น็อตคลายนี่แหละครับ เอาละครับนี่หมดลานมาละ อันนี้ถือว่าใช้ได้เลยนะครับเนี่ยครับ อ่าสำหรับพี่น้องมือใหม่นะครับ วิธีดัดแปลงมอเตอร์ปั่นหมาดของเครื่องซักผ้าซัมซุงนะครับรุ่นนี้เป็น สิบสี่กิโลนะครับเนี่ยครับ อ่า แกนซักเขาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เอาละครับได้แล้วครับเนี่ยครับ ตกลงก็ได้ ถ้าเราอ่า อ่าประกอบเข้าไปมันก็จะสมบูรณ์แบบเลย ถ้ามันหมุนเร็วแบบนี้ได้นะครับ มันแรงแบบนี้ได้แสดงว่ามันใช้ได้นะครับ ยกเว้นว่าเราเอาถังเข้าใส่ไปแล้วปุ๊บรู้สึก มันอ่อนมันมันมันไปไม่ค่อยแรงนะครับ <coughs> แล้วก็มีเสียงมอเตอร์ค้างแง ตลอดทางนี่แสดงว่า หนึ่งคาปาอ่อนสองมอเตอร์รับไม่ไหวนะครับ อ่ามีสองอย่างประมาณนั้นเองครับอ่าเบื้องต้นเราก็ไปเปลี่ยนมอเตอร์ดูเออเปลี่ยนคาปาดูก่อน ถ้ามันยังไปไม่รอดเราก็อ่า <coughs> เปลี่ยนตัวใหญ่เข้าไปอีกหน่อยไอ้ตัวนี้เจ็ดไมโครผมว่าใส่นะครับ ใช้ได้เลยนะครับเนี่ยครับโอเคนะครับ อ่าสำหรับพี่น้องท่านใดนะครับ ที่ไม่เข้าใจนะครับ สอบถามเข้ามาได้นะครับอ่าที่เบอร์โทรผมเหมือนเดิมนะครับอ่าช่องนพดลสีมาลานะครับอ่าติดตามชมคลิป <coughs> และสอบถามกันเข้ามาได้นะครับ ผมยินดีแนะนำอ่าตามความรู้ความสามารถเล็กๆน้อยๆนะครับ เพื่อที่จะแบ่งเบาหรือแบ่งปันความรู้ เพื่อที่จะเป็นแนวทางทำมาหากินนะครับ เอาละครับ ขอบคุณมากมายนะครับสำหรับพี่น้องที่กดอ่าติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับอ่าสวัสดีครับ